ใครอยากตัดต่อภาพนะคะ ดาวน์โหลดแอปนี้ค่ะ canva นะคะ พอดาวน์โหลดเข้ามาแล้วจะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถ sign in เข้าไปได้นะคะ ไม่ว่าจะช่องทาง Facebook Google นะคะ ได้ทั้งนั้นเลย คือเราเลือก Facebook นะคะ ก็ Facebook ก็ใส่รหัสอีเมลที่สมัคร Facebook นะคะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ กรอกไปได้เลยค่ะ พอเราใส่รหัสผ่านของ Facebook แล้วนะคะ ก็กดไปที่แสดงรหัสผ่านนะคะ เพื่อเป็นการ recheck อีกทีนึงนะคะ ว่ารหัสผ่านเราถูกไหมนะคะ จากนั้นก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ จากนั้นก็รอแป๊บนึงนะคะ เพราะแอปนี้จะค่อนข้างโหลดช้านิดนึงนะคะ จากนั้นให้คลิกไปที่นำเสนองานค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยจะเจอแบบนี้นะคะ ให้เลือกคำว่าว่างค่ะ ค่ะ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาจะเด้งแบบนี้ขึ้นมา ให้เราเลื่อนลงมาค่ะ จากนั้นนะคะให้เลือกลงไปที่ปุ่มด้านล่างค่ะ จะเจอคำว่าม้วนฟิล์มค่ะ เราก็เข้าไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการนำมาใช้นะคะ ใครนะคะที่ได้รูปแล้วนะคะ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ เราก็คลิกไปที่รูปให้ขึ้นกรอบรอบๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้ลงมาดูด้านล่างค่ะ จะเจอเครื่องมือลบพื้นหลังนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็คือว่าคลิกเข้าไปแล้วนะคะ จะเจอหน้าต่างแบบนี้ค่ะ คือถ้าสมัครสมาชิกนะคะ ก็จะตกเดือนละ 229 บาทนะคะ แต่ว่าเขาก็ให้เราทดลองใช้ 14 วัน หลังจากนั้นก็ยกเลิกได้ค่ะ หรือว่าสมัครรายปีนะคะ ราคานี้ถูกมากๆเลย 1,850 บาท เดือนละ 154 บาทต่อเดือนค่ะ คือของเราเนี่ยเป็นสมาชิกเก่านะคะ ต่ออายุเราเพิ่งเสียไปประมาณ 3,500 นะ ก็ถือว่าสำหรับสมาชิกใหม่เนี่ยราคานี้คือลดลงมาเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ถือว่าแบบโอเคมากๆราคานี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าใครนะคะยังไม่อยากสมัครสมาชิกอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวจะพาไปทำอีกวิธีนึงค่ะ จะให้ดูของ Canva เนี่ยมันดียังไง คือเขาแบบ เขามีงานออกแบบเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนามบัตรโลโก้เอยเป็นคลิปวิดีโอ เป็นปกคลิปอะไรต่างๆ ตรงนี้คือเขาแบบเรื่องของกราฟิกคือเขาค่อนข้างที่จะจุใจคุ้มมากๆ ใครอยากจะทำป้ายโฆษณาสินค้าหรืออะไรคือเขามีpattern เอาไว้แล้วนะคะ ad โฆษณาอะไรต่างๆเนาะเนี่ยค่ะก็ให้ออกมาจากหน้าต่าง Canva นะคะเราก็เข้าไปที่ Safari ค่ะตอนนี้เขาหน้าต่างเขาจะลงมาข้างล่างแหละ กดไปอย่างนี้นะคะ ให้พิมพ์ว่า remove bg ค่ะ dot จุดแล้วก็ bg นะคะ เข้ามาปุ๊บ เข้ามาหน้าต่างนี้นะคะ ก็กดไปที่ดาวน์โหลดรูปภาพ กดได้เลยถ้าเราต้องการภาพนี้เราก็เลือกสำหรับเว็บนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กดไปที่ดูก็ได้ค่ะ แล้วก็กดค้างไว้อีกทีนึง ให้มันขึ้นแบบนี้นะคะ กดตรงนี้ จะกดอีกวิธีหนึ่งก็คือกดไปที่ดาวน์โหลด กดไปที่ดาวน์โหลดต่อ กดคำตรงกอไก่เนี่ยค่ะ ดาวน์โหลดอีกทีนึง นี่สำหรับ iPhone นะคะ ถ้าไม่ใช่ iPhone ก็จะใช้งานง่ายกว่านี้ ก็คือเซฟภาพได้โดยง่ายนะ โอเค จากนั้นเราทำอย่างนี้ค่ะ รูปไหนที่เราต้องการเราก็ทำอย่างนี้ ทุกรูป เราต้องการรูปไหนรูปนี้ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยน background ด้านหลัง เราคลิกเข้าไปที่ขวามืออย่างนี้ค่ะ เลยนะสำหรับใครที่ต้องการ background อื่นนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลือกได้เลย สมมุติเราได้รูปนี้นะคะ แล้วก็กดไปที่ Save Download Image เหมือนเดิมค่ะ จะกดไปที่ดูหรือดาวน์โหลดก็ได้ ถ้ากดไปที่ดูก็กดค้างที่รูป1ทีนะคะสำหรับ iPhone โอเค เราก็ไปตรวจเช็คที่รูปภาพของเรามาแล้วนะคะ 1 รูป 2 รูป เราก็เข้าไปที่แอป ไปที่เหมือนเดิมค่ะนำเสนองาน ดูงานทั้งหมด จากนั้นกดไปที่ว่าง เสร็จแล้วเด้งนี้ขึ้นมาเราเลื่อนลง จากนั้นเรากดไปที่ม้วนฟิล์มจากนั้นเราก็ไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราคลิกไปที่รูปภาพแบบนี้ แล้วก็กดไปเลือกวิวของเราเลยค่ะ เราจะวิวนี้เราก็คลิกไป ก็จะได้แล้วประมาณนี้ จากนั้นก็กดไปที่ Save นะคะ บันทึก เราก็กดไปที่ PNG หรือ JPEG ก็ได้นะคะ ก็ได้ทั้ง2อย่าง .5 ก็ได้ เป็น 2 ก็ได้ เลื่อนตรงนี้ได้เลย หลังจากนั้นก็กดไปที่ดาวน์โหลดค่ะสำหรับคนที่สมัครแล้วเนาะ แต่ถ้ายังไม่สมัครเนี่ย เราก็จะได้ JPEG รูปภาพขนาดที่จะไม่ได้ละเอียดมากนะคะ ถ้าสมมติหน้าต่างมันเล็กแบบนี้ ถ้าหน้าต่างเล็กแบบนี้นะคะ ให้ขยายขึ้นมา ให้คลิกตรงปุ่มเนี้ย ลากขึ้นมา กดปัดไปหนึ่งที รูปนี้ กดไปที่ทีนึง ถ้าคนกดแรงมันจะมีภาพซ้ำสองกัน สองอันนะคะ เราก็คลิกออกมาทีนึง แล้วก็คลิกเข้าไปทีหนึ่ง ให้เอฟเฟกต์มันเด้งขึ้นมา แล้วกดไปที่เครื่องมือลบ จากนั้นนะคะ เราก็กลับด้านได้ค่ะ กับคำว่าพลิกนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่ค่ะ เพิ่มสีก็เข้าไปที่ปรับนะคะ ความสว่างขึ้นมานิดนึง นิดเดียวเท่านั้นนะคะ 10 กว่า ความชัดขึ้นมาหน่อย ก็จะประมาณนี้ ก็จะได้แล้วกดเซฟเหมือนเดิมนะคะ บันทึก เราปกติจะบันทึกไอ้นี่ PNG นะคะ ของเราจะคุณภาพไฟล์สูง ได้แล้ว คือแอปเนี้ยมันดีตรงไหนรู้ไหม คือแบบว่า เดี๋ยวจะให้ดูรูปนี้ สมมติอันนี้เราเปลี่ยน เรากดตรงนี้นะคะ ไปเอารูปเรามา เอารูปนี้แบบนี้ มันดีตรงไหนก็คือรูปนี้นะคะ ลบไป แล้วก็รูปนี้ แล้วก็ซูมขยายได้เลย ขยายตรงมุมนะคะ เวลาขยายอ่ะ สมมติได้ที่ต้องการละ สมมติเราเลือกรูปนี้ เขาจะเก็บรายละเอียดได้ดีมาก เราไม่ต้องเหนื่อยเลย เรากดไปที่ เอฟเฟกต์ นะคะ ประมาณนี้ เราก็ปรับแสงได้ปกติเลยค่ะ ปรับแสง ให้มันไม่หลอกเนาะ อย่าปรับเยอะ เอาแบบว่ามีแสงหน่อย ให้มันไม่หลอก ก็จะเป็นรูปเราอยู่ในภาพนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็เอาวิธีใช้แบบง่ายๆมาฝากกันนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะก็จะใช้กันได้นะคะ ถ้าใครติดขัดตรงไหนนะคะ ทำอะไรไม่ถูกนะคะ ทักกันเข้ามาถามได้นะคะ ก็ถ้าเราเห็นคอมเมนต์นะคะ เราก็จะรีบเข้ามาตอบให้ค่ะ วันนี้นะคะก็ไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ใครชอบนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ